ขนมลูกชุบเก๋ไก่พวกนี้นะคะ ต้นทุนในส่วนของวัตถุดิบไม่เท่าไหร่ นอกนั้นก็คือค่าบริหารจัดการ ความคิดสร้างสรรค์ ความพิถีพิถัน ความวิจิตร ความบรรจง และฝีมือค่ะ ในรอบนี้เนี่ยพี่เก๋จะแนะนำเทคนิคในการทำลูกชุบธรรมดาพวกนี้นะคะ ให้ดูดีมีราคา และขณะเดียวกันเนี่ยก็จะตอบคำถามไขข้อข้องใจที่โทรมาถามพี่มากมายไปพร้อมเลยนะคะ หลักการของพี่เก๋ก็คือการทำเรื่องยาก ให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ วันนี้พี่เก๋จะใช้ ขนาดจัมโบ้เลยนะคะ จะได้เห็นกันจะๆเต็มตาชัดๆนะคะ พี่เก๋ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะว่าทุกแบบที่เห็นที่เราทำเนี่ยนะคะ เราใช้มือได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้พิมพ์หรอกค่ะ การใช้พิมพ์เนี่ยอย่าไปติดยึดกับมันนะคะ เราใช้พิมพ์เนี่ยเฉพาะในกรณีที่เราต้องการทำจำนวนเยอะๆ ต้องการที่ได้แบบซับซ้อนแล้วก็เหนื่อยประหยัดเวลาแค่นั้นแหละค่ะ อย่าไปติดยึดกับมันนะคะ นี่พี่เก๋ก็เอามาทำให้ดู คร่าวๆ เพราะว่าเราต้องการให้เห็นแบบซับซ้อนค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยหลักการของเราก็คือต้องการทำลูกชุบธรรมดาให้มันดูดีมีราคา ดังนั้นทำให้มันมีราคามันก็ต้องสลับซับซ้อนขึ้นเป็นธรรมดาค่ะ วันนี้พี่เก๋จะขอตอบคำถามไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดูไปฟังคำถามไปก็ฟังคำตอบไปก็แล้วกันนะคะ หลายคนโทรมาถามพี่บอกว่า เอ๊ะ ลูกชุบเนี่ยเก็บได้นานไหม พี่เก๋ก็เลยบอกได้เลยนะคะ ว่าลูกชุบเนี่ยถ้าเราทำสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ใส่แปลกปลอมลงไปมากมายนักอะไรเงี้ยนะคะ มันจะเก็บได้ถึง7วันเชียวไว้ในตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นอุณหภูมิสักประมาณ5องศาเนี่ยค่ะ จะอยู่ได้ถึง7วันเชียว ตอนนี้ลูกชุบเนี่ยนะคะ มันจะมีแบบเยอะมากเลยค่ะ สลับซับซ้อนเต็มไปหมด ฉะนั้นเนี่ยพี่เก๋ก็แนะนำว่าก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำลูกชุบนะคะ เราควรจะวางแผนก่อนว่าเราเนี่ย จะ ทำอะไรบ้าง ทำแบบไหนบ้าง โดยพิจารณาว่า เราได้สีครบไหม ไล่ไปเลยค่ะ จากสีอ่อน มีสีอ่อนไหม มีสีแก่ไหม มีสีครบหรือเปล่า นู้นนี้นั้นนะคะ แล้วก็ได้รูปร่างที่หลากหลาย ที่ต่างเวลาทำเนี่ยโทนเดียวกันหมดเนี่ยมันก็จะดูไม่สวย ดังนั้นพี่เก๋แนะนำว่าเราวางแผนไปก่อน เอาละ เดี๋ยวไปดูขั้นต่อไปนะ ตอนนี้สนุกแน่ๆค่ะ มาถึงขั้นสนุกแล้ว คือการลงสีกันนะคะ จะถูกจะแพงก็ตอนนี้แหละค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากสีอ่อนไปก่อนนะคะ สีอ่อนนี่ก็คือสีเหลืองกันเนาะ เราก็ทาสีเหลืองชุบ อันนี้ชุบนะคะ ชุบสีเหลืองก่อน พี่เก๋วันนี้เราจะใช้เทคนิคผสมผสานสารพัดเลยนะคะ ทั้งชุบ ทั้งป้าย ทั้งแต่ง ทั้งแต้มเลยนะคะ สีเหลือง กล้วยนะคะ เอ๊ะ อะไรอีก เดี๋ยวเราต้องคอย1นาที ก็คือร้องเพลงช้างจบนั่นเอง แต่ตอนนี้ระหว่าง1นาทีนั้นนะคะ เราก็เอาสีต่อไป เอาลูกต่อไปเลย สีเหลืองเหมือนกันค่ะ ชุบ เริ่มต้นด้วยการชุบก่อน ชุบนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้1นาที ระหว่าง1นาทีร้องเพลงช้างจบ1นาทีนะคะ เราก็ต่อเลยนะคะ ระหว่างคอยมาเดี๋ยวพอดีกัน ก็คือ มะละกอ เอ้ยไม่ใช่ ฟักทองนะคะ ฟักทองเนี่ยบางคนก็ดูว่า เอ๊ะ ฟักทองเนี่ยมันจะเป็นสีเหลือง บางคนก็ว่าสีส้ม เราทั้งสองสีเลยค่ะ ชุบสีเหลืองไปก่อนลงพื้นนะคะ ก็อาจจะมีสีส้มนิดนึง แล้วก็แต้มแต้มแต้มไปนะฮะ นะคะ ทั้งชุบทั้งแตะทั้งแต้ม เราได้ทั้งลูกเล่น ลูกเล่นทุกอย่างเลยค่ะ เอาละ เมื่อกี้1นาทีใช่ไหมคะ ครบแล้ว กล้วยหอมน่าจะโอเคแล้ว กล้วยหอมนี้เราก็ป้ายก่อน ป้ายก่อน ป้ายที่ขั้วแล้ว แต้ม แต้ม เอาละ เรียบร้อยกล้วยหอม มาที่มะเฟืองนะคะ มะเฟืองนี้ทำไงเอ่ย เราก็ใช้คัตตอนบัตเนี่ยนะคะ ใช้คัตตอนบัต ชุบสีเขียว แล้วก็ ถ้ามันเปียกเกินไปเราก็ซับแห้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ กลิ้งอ่ะ กลิ้งนะคะ ไม่ใช่ถู เบาเบา ทำลูกชุบเนี่ยคะ มันต้อง เบามือมากเลย เอาละ เรียบร้อยเป็น มะเฟือง มาถึง ฟักทอง ยังไม่จบ ฟักทองยังไม่จบ บ้างก็บอก มักฟักทองนี่มันออกเขียวนิดนิดนึง เราทำอย่างนี้เลยค่ะ ติ้ง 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 เห็นไหมคะ มันจะไหลมาที่ มาถึงชมพู่นะคะ ถ้าใครทำได้ดูคลิปแรกนะคะ ชมพู่นี่เหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าไซส์จัมโบ้หรือปกตินะคะ คือเราขึ้นด้วยสีเขียวก่อน แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ คิดว่าสีเขียวมันคงซึมเข้าไปแล้ว แป๊บหนึ่งเอาละ เราก็ ลงที่ตัวมัน ด้วยสีชมพูอ่อนนะคะ ระบายครึ่งลูก ครึ่งลูกพอไหมคะ เสร็จชมพู่ ลูกท้อนะคะ เราก็เริ่มที่ เสียบไปก่อน เสร็จแล้วก็ไปชุบน้ำนิดนึง ซับแห้ง และก็ชุบสีชมพูเมื่อกี้ค่ะ นิดนึงนะคะ นิดเดียวจริงๆ ไม่ต้องเยอะ นิดเดียว แล้วก็ซับตรงปลายให้แห้ง ที่ติ่งสุดท้ายอะค่ะ ติ่งสุดท้ายนะคะ มันก็ท้อเขาจะสีเขาจะอ่อนหวานอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสุดท้ายนะคะ เราก็ใช้ภูกัน เล็ก ชุบสีชมพูนี่แหละค่ะ แล้วก็ปาดลงไป เบาๆนะคะ เบาแบบเหมือนกับเรากรีด อายไลเนอร์งั้นนะคะ มันก็จะเป็นท้อแล้ว ต่อไปมะม่วงนะคะ เดี๋ยวมะม่วงธรรมดา จะเริ่มมีสีละ เอาละ เราก็ชุบ สีเขียวครึ่งลูก นะคะ ชุบครึ่งลูก ชุบนะคะ แล้วก็ หยดติ่งสุดท้ายออกซะ ติ่งสุดท้ายออก เสร็จแล้วก็ใช้สีเหลืองค่ะ สีเหลืองเนี่ยนะคะ ลง ตรงหัวมัน ก็เป็นมะม่วงที่กำลังจะสุก นะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งไว้ เรียบร้อยมะม่วง แครอทเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้เทคนิคเดียวกันกับเมื่อกี้อะค่ะ ใช้เทคนิคกับมะม่วง ก็คือเรา ชุบแค่ครึ่งเดียว เสร็จแล้วเนี่ยก็จะหยดสีตรงปลายเนี่ยออก ติ้งสุดท้ายเนี่ยออก ดูแครอทนะคะ จะเห็นว่าตรง สีเขาจะลงไปขังตรงช่องช่องร่องๆเนี่ย เหมือนแครอทเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปปักที่โฟมค่ะ และต่อมาลำดับต่อมาก็แต้มสีเขียวลงไปที่ปลายนิดนึง ติ้ง ติ้ง มาถึงสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่นี่เราก็จะใช้เทคนิคเดียวกันกับ มะม่วงแล้วก็แครอท คือชุบครึ่งลูกค่ะ เห็นไหมคะ น่าแปลกทีเดียวนะคะ พอเราชุบไปเนี่ยจะเห็นไหมคะว่า สีเนี่ยนะคะ จะขังเข้าไปขังในรูๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ให้เต็มก่อน เห็นไหมคะ ที่เราทำรูๆไว้เนี่ยนะคะ สีเนี่ยเขาจะว่างง่ายมากเลย ตรงไหนที่เป็นรูๆมันก็จะลงไปขัง อย่างสตรอเบอรี่เนี่ยพอเราทำรูๆไว้เนี่ยจุดๆไว้เนี่ย มันก็จะเหมือนกับจุดสตรอเบอรี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ซับปลาย ติ๋งสุดท้ายออกนะคะ ติ๋งสุดท้ายก่อน อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของพี่เก๋เลยนะคะ สีจะได้ไม่ไหลลงมา เสร็จแล้วเราปักไว้ เกือบเหมือนสตรอเบอรี่แล้วใช่ไหมคะ ยังไม่จบ ยังมีอีกนิดนึงก็คือเราแต้มสีเขียวลงไปที่ตรง นี้ค่ะ นิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะ ประเดี๋ยวสักพักนะคะ สีมันก็จะลามไปเนี่ย เหมือนสตรอเบอรี่เลย เอาละ เสร็จสตรอเบอรี่ มาถึงแตงโมนะคะ ก็ต้องมีเม็ดแตงโม เราก็จัดแจงใส่เม็ดแตงโมลงไปนะคะ แต่นี้ไม่ต้องเยอะนะคะ เม็ดแตงโมเนี่ยแค่พอ ประมาณพอให้มันเกิดเขาเรียกว่าเปิดเป็นไอเดียว่าใช่กันแล้วกันนะคะ ไม่ถึงก็ต้องเรียงเยอะให้ครบหรอกค่ะ พี่เก๋ว่าสัก3จุดนะได้ละ10สัก3จุดก็พอนะคะ อุ๊ย มันหลุดนะคะ กลัวมันหลุดเราก็นวดซะอีกครั้งหนึ่ง เอาละ อยู่ละ ประเดี๋ยวเราก็ไปติดอีกข้างหนึ่ง แตงโมเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นได้2สีด้วยกัน แตงโมเหลืองก็มี แตงโมแดงก็มีนะคะ เราที่ต่างเป็นแตงโมเหลืองก่อน เราก็แตะสีลงไป แตะนะคะ พี่เก๋ย้ำเลยว่าต้องแตะนะคะ เดี๋ยวเม็ดแตงโมร่วง แตะสีเหลืองลงไป เบาๆ ปิ้ง แตงโมแดงก็มีนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นแตงโมแดง เราก็ ลงสีแดงไปที่ตัวเนื้อแตงโมนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ แตะเบาๆ แตะ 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 เบาๆนะคะ นิดเดียว เราจะทำร่องไว้ให้เสร็จนะคะ นั้นสีมันจะไม่ไปตีกันนะคะ เมื่อกี้พอเราทิ้งไว้จนแห้งประมาณสัก1นาทีแล้วนะคะ เราก็มาทาสีเขียว เปลือกแตงโมนะคะ เราก็จะได้และแตงโมเหลือง แตงโมแดงก็เช่นกันค่ะ เราทาเปลือกแตงโมสีเขียวเลย เป็นอันเรียบร้อยแตงโม ในกรณีที่เราทำลูกชุบ สีเหมือนกันนะคะ แล้วก็จำนวนเยอะๆ พี่เก๋แนะนำให้พ่นสีเลยค่ะ ประเดี๋ยวเราจะทำส้ม4ใบ แล้วก็พลับ4ใบนะคะ เดี๋ยวจะเฉลยให้ดูว่าอันไหนส้มอันไหนพลับนะคะ มาพ่นให้เลยนะคะ พ่นให้ดูนะคะ เราก็จะใช้ ฟอกกี้ฟอกกี้ นะคะ ที่ฉีดน้ำพรมผ้าเนี่ยแหละค่ะ เมื่อกี้พี่เก๋บอกว่า4อันคือส้ม4อันคือพลับใช่ไหมเราจะมาแปลงร่างไอ้ลูกสีส้มให้มันเป็น ส้มจริงๆก่อนนะเราก็ปิ้งลงไป นะคะแตะสีเขียว ที่ปลายไม้ติ้งลงไป ติ้งลงไป ติ้งลงไป ที่เหลือนี่เป็นพลับนะคะเดี๋ยวก็จะเฉลยให้ดูว่าทำไมมันถึงเป็นพลับ ถึงแม้ลูกชุบเนี่ยนะคะจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันแล้วก็ขนาดที่ต่างกันแต่ถ้าสีเดียวกันแล้วก็จำนวนเยอะๆเนี่ยเราก็พ่นรวมกันไปได้เลยค่ะ อย่างหัวใจเนี่ยนะคะความจริงหัวใจเนี่ยมันเป็นได้หลายสีนะคะ จะเป็นหัวใจเนี่ยหลากสีเนี่ยได้ แต่ตอนนี้พี่เก๋จะทำพร้อมกับมะเขือเทศเลยค่ะ เอ๊ะไอ้ลูกแดงๆนี่จะเป็นมะเขือเทศได้ไงได้อย่างไร กรณีที่เราใช้พ่นสีนะคะเราจะต้องทิ้งไว้นานกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าสีมันจะเปียกกว่านะคะอาจจะร้องเพลงช้างจบสัก 3-4 เที่ยวด้วยซ้ำระหว่างคอยสีแห้งนะคะเดี๋ยวพี่จะตอบข้อซักถามคำถามท็อปฮิตที่โทรมาถามพี่มากมายนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ คำถามท็อปฮิตมีมากมายเลยนะคะตั้งแต่ถั่วที่ว่าครึ่งส่วนหรือว่า1ส่วนนั้นนะคือ ถั่วแห้งหรือถั่วนึ่ง คำตอบก็คือถั่วแห้งค่ะแล้วก็กวนอย่างไรถึงจะไม่ติดหม้อไม่เหนื่อยและเบื่อซะก่อนนะคะพี่เก๋ก็จะใช้ใบนี้เลยค่ะ ตัวในนี้นะคะพี่เก๋จะใช้สำหรับครึ่งกิโลหรือครึ่งส่วนนะคะ ใบนอกนี้1ส่วนค่ะพี่เก๋จะใช้ใบใหญ่ๆนะคะภาชนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหม้อกวนหม้อนึ่งเพราะว่ามันจะทำให้เบาแรงค่ะ แต่สำหรับถ้าหากว่าคุณไม่มีหม้อใหญ่เหมือนพี่เก๋นะคะมีหม้อขนาดเล็กก็ได้ค่ะเราก็แบ่งกวนเอาเป็นส่วนๆแต่ที่สำคัญพี่เก๋แนะนำว่าต้องแทฟลอนเลยค่ะดีที่สุด ภาชนะเนี่ยเมื่อกี้พี่เก๋บอกว่าทุกอย่างควรใหญ่หมดจะได้ไม่เหนื่อยไม่เบื่อใช่ไหมคะไม่เมื่อย ผ่อนแรงแต่ถ้าหม้อวุ้นเราก็ต้องใบเล็กเชียวนะคะ สูตรวุ้นเนี่ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะคะ เอาละพี่เก๋จะชุบประมาณ3เที่ยว แต่ที่สำคัญก็คือเราเนี่ยจะต้องเตรียมวุ้นไว้ก่อนนะอันนี้เราจะพักไว้1นาทีนะคะ ถ้าใครดูคลิปแรกก็จะรู้ว่าพี่เก๋จะมีวิธีนับ1นาทีอย่างไรนะคะ ที่สำคัญที่สุดในการเตรียมเนี่ยนะคะสำหรับการทำลูกชุบเนี่ย เราควรที่จะเตรียม วุ้นเอาไว้ก่อนนะคะถึงจะเริ่มปั้นอย่างพี่เก๋เนี่ยมันเป็นการสาธิตซึ่งการสาธิตเนี่ยมันจะสลับขั้นตอนกันนะคะ สำคัญที่สุดนะคะพี่เก๋ย้ำอีกทีหนึ่งว่า เราต้องเตรียมวุ้นให้พร้อมก่อนจึงเริ่มปั้นลงสีนะคะ ยังนะคะยังวิ้งได้อีกนะคะเดี๋ยวพี่เก๋จะมาพาวิ้งรอบสุดท้ายเลยนะคะเอา ก็คือการเติมใบไม้นั่นเองนะคะเหมือนกับผู้หญิงก็ต้องมีการต่อขนตรงขนตานิดหน่อยนะคะเราจะเติมใบไม้เรามักจะติดกันที่ต้นแก้วใบแก้วนะคะแต่พี่เก๋ว่า ใบอะไรก็ได้ที่ฟอร์มมันดีนะคะสำคัญที่สุดก็คือสะอาด ไม่มียางนะคะเราดูแครอทธรรมดานะคะเดี๋ยวเราจะวิ่งให้แครอทพี่เก๋ก็จะใช้ใบเตยค่ะ ตัดซอยซอยซอยเล็กๆเนี่ยนะคะ ใบเตยเนี่ยเขาดีตรงที่เขามีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ไงคะแครอทธรรมดาก็เป็น แครอทรูขึ้นมาละ หรือเราจะใส่ใบเล็บครุฑก็ได้ค่ะนี่ส่วนของเล็บครุฑนะคะพี่เก๋ก็เอาใบที่มันอยู่รอบๆบ้านนี่แหละค่ะมีอะไรแล้วก็ใส่ลงไป นี่ได้ละแครอทเหมือนไหมล่ะ สำหรับ แครอทนะคะพี่เก๋จะเชียร์ที่จะใช้ ใบเตยค่ะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะคะใบเตยมันดีตรงที่มีกลิ่นหอมที่ต่างว่าเวลาเราจัดชุดชุดหนึ่งอะนะคะชุดลูกชุบชุดหนึ่งเนี่ยหากมี แครอทมีใบเตยอะไรด้วยเนี่ยมันจะหอมไปทั้งกล่องเลยนะคะหอมไปทั้งเซตเลยพี่เก๋เลยค่อนข้างเชียร์ มาส้มนะคะส้มนี้เราคุ้นเคยกันหน่อยนะคะส้มเนี่ย เห็นไหมคะข้างนี้ก็ออกแนวส้มแล้วไม่ใส่ ขั้วก็เป็นส้มได้ใส่ขั้ว ก็เป็นส้ม หรือใส่ใบไม้เข้าไปหน่อยใบส้มนะคะ แต่อย่างที่ว่าละค่ะพี่เก๋ไม่มีใบแก้วที่บ้านก็จะมีใบที่มีรูปร่าง เป็นใบคู่อย่างนี้นะคะพี่เก๋จะใช้ใบประยงค่ะหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ต้นหอมไกลพี่เก๋เห็นว่ามันมีฟอร์มดีเป็นคู่ๆนะคะ เราก็ใส่ลงไป ต่อไปมาดูซิว่าไอ้ลูกสีส้มเหมือนกันเนี่ย มันเป็นพลับได้ไงนี่ไง ใบอะไรวะ มันก็คือใบไม้ธรรมดานะคะ พี่เก๋ใช้ใบ ปีบ ไหหนานแล้วก็ใช้ที่ตอกเดี๋ยวจะให้ดูที่ตอกนะคะมาดูก่อนเราจะแปลงร่างจากลูกสีส้มเนี่ยให้มันดูดีมีราคาก็คือ แต่งใบนั่นเอง เห็นไหมคะ ส้มธรรมดา เป็นพลับไปซะแล้ว ฉะนั้น มะเขือเทศ แปลงร่างมาจาก ลูกสีแดงๆนี่เองลูกชุบสีแดงๆนี่เอง ใบไม้รูปร่างแปลกๆเนี่ยนะคะ ก็คือใบ ที่พี่ตอกนะคะ เฉลยก็คือพี่ตอกมาจากไอ้ที่ตอกเนี่ยค่ะ ติ้งพอตอกเสร็จปั๊บมันก็จะได้เป็นใบแบบนี้ ตอกออกมามันก็จะได้ใบนี้ ติ้ง ติ้ง นะคะ นี่ก็คือใบของพี่เก๋ใช้ใบปีบไหหนานนะคะ ชื่อเขาชื่อ หอมหมื่นลี้ค่ะ สวยไหมคะ เราก็ใช้ใบเนี่ยค่ะ ไปตกแต่ง มะเขือเทศก็ได้ สตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ การแต่งใบไม้ไม่จำเป็นต้องทุกลูกนะคะ พอประมาณเดี๋ยวจะรกเกินไปมันจะเกินงามนะคะ ความจริงยังมีอีกหลายเทคนิคนะคะ รอบนี้เนี่ยพอหอมปากหอมคอละกัน หากมีปัญหาอุปสรรคเรื่องลูกชุบนะคะ หรือมีไอเดียแปลกๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ